ไม่ไหวถ่ายรูปก่อน <laughs> มันสวยถ่ายรูปก่อนโอ้วันนี้หลังคุณแม่ที่หมอกระดูกเห็นไหมสีขาวเนาะนี่ที่หมอครั้งที่แล้วหมอยังไม่เห็นแผ่นหลังค่ะอันนี้เขาหาหงายหลังให้ดูเอ้ยเรียกอะไรนะคว่ำให้ดูหลังสวยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหลังอันนี้เป็นก้นเนาะ เราจะดูผิวที่ปกคลุมข้างหลังถ้าเด็กผิดปกติจะมีก้อนนูนตรงนี้ค่ะเนี่ย สวยมากๆค่ะสวยมากๆเลยขอเก็บรูปก่อนนะอันนี้สวยมากเลย วันนี้จะเป็นเด็กดีทำให้หมอดูชัดเลย โอ้ยผู้ชายเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงเลยเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ราชพฤกษ์ก็แบบโชว์จูเลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นสายสะดือนะสายสะดือที่มาเกาะผนังท้องที่ครั้งที่แล้วหมอว่าผนังท้องของลูกก็ปกติดีนะ
ค่ะ
เดี๋ยววัดไซส์ลูกก่อนเนาะอันนี้หัวใจคุณแม่หัวใจ4ห้องเห็นไหมคะ
ค่ะ
หัวใจ1 2 3 4เนาะเห็นชัด แสงนิดนึง นี่ค่ะ ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4เนาะ น้ำหนักลูกนะคะวันนี้ได้339กรัม339กรัมประมาณ 3.3 ขีดโตเท่ากับเด็กอายุครรภ์20 สัปดาห์กับ1วันนะคะการเจริญเติบโตของลูกดีมากๆเลยนะไม่มีอะไรผิดปกติในเรื่องของน้ำหนักนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่เป็นเท้าเห็นเท้าลูกไหมนี่เท้าเห็นไหมฝ่าเท้าลูกเนาะ
ค่ะ
นี่เท้าเห็นไหมเดี๋ยวลูกก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูเท้าอีกข้างหนึ่งอันนี้ส้นอันนี้นิ้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งค่ะอันนี้หัวใจ อันนี้เท้า1แล้วก็2เห็นไหมอันนี้ส้นเท้าเนาะ <laughs> จะดิ้นเห็นไหมดิ้นนะหนีเท้าอ้าวหนีไปไหนอะลูกมีขาเหยียดนะ นี่เท้าเนาะอันนี้เท้า 1แล้วก็อันนี้เท้า2เห็นไหมคะเท้า2ข้างครบดีนะเห็นไหมนะโอเค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จูจูจู นี่จุค่ะจูจะมาหนีบยังไงลูกนี่ฮะไหนเขาดูหน่อยเร็ว
อืม
นี่เห็นจูไหม
ค่ะ
จูนะ คุณแม่ผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้ชายอ่ะ
อยากจะเปลี่ยนเพศให้จังเลยนะนี่จูนะเห็นจูไหม
ค่ะ
จูนะโอเคอ่ะมาดูต่อไป ส่วนบนอันนี้หัวค่ะ อันนี้หัวกลมๆอันนี้จะดูหน้าเดี๋ยวต้องดูปากก่อนเห็นตาไหม อันนี้ปากนะคะให้ดูปากก่อนเพราะครั้งที่เรายังไม่เห็นปากค่ะ นี่ค่ะเห็นรูจมูกลูกหนึ่งรูสองรูอันนี้ริมฝีปากบนนะ
ค่ะ
นี่ค่ะถ้าปากแหว่งตรงนี้จะเป็นช่องลงไปมีน้ำสีดำเข้าไปแทนที่ค่ะ อันนี้ปากไม่แหว่งอันนี้รูจมูกหนึ่งสองอันนี้ปากนะเดี๋ยวหมอจะเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
อืม
มิวเก็บรูปก่อนนะ นี่ค่ะรูปใหม่นะอันนี้ตาค่ะนี่คุณแม่จะได้ถ่ายรูปอันนี้เบ้าตาเห็นไหมคะเห็นตาลูกเห็นไหมแก้มคาง
ค่ะ